สวัสดีค่ะ
แล้วก็มาปาดจ้าจ้า
ช่องแม่ดากกอกนะคะ
แล้วก็มาปาดใส่อันใส่ถุงใส่บาตรตอนเช้านะประมาณนี้แหละ
กล้วยใส่ก่อนแล้วค่อยเอามะพร้าวโรยหน้า
<laughs> ไม่คุกกันเลย
ค่ะ น้องอ้อมไม่หั่นก่อนแต่แม่ดาไม่ได้หั่นให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอากิน
เอาไปเยอะๆค่ะ เพราะว่ามีหลายคน
ก็แม่ลองก็กินคนละลูกก็อิ่มแล้ว
ค่ะมีแม่รอ
มันกิน
ทำแบบนี้นะทำใส่บาตรก็ได้ได้แบบ
เยอะบ่ได้ เออบัก
ค่ะ
นี้นะแบบนี้แหละที่ค่อยทำ
ฮุ ง โอ้บักฮุงแม่คำใสมี
แต่ค่อยไม่ได้เอามะพร้าวค่อยเอาแต่กล้วย
โอ้ย เอาเลยค่ะ เอาอีกเลยป้า นี่ไงมันมีเยอะอยู่เด้อ
อันนี้จะเอาไปกินเลย ถ้าอันนั้นมันต้องเอาอันนั้นมันต้องเอาใส่บาตรได้เนาะ
จ้าใส่บาตรได้
ถ้าอันไม่แกะนะเออถ้าอัน
ถ้าอยากจะใส่บาตรก็หยิบไปเลย ใส่บาตรพรุ่งนี้ได้
แมนเออถ้าค่อยค่อยจะเอาไปใส่บาตรพรุ่งนี้
เขาโรยน้ำตาลด้วยบอก
ค่ะ ถ้าถ้าชอบหวาน
แล้วแต่เราชอบเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องโรย
ถ้าชอบหวานก็โรยค่ะ
เอาโรยแค่นี้พอเท่านั้น
ค่ะ มันน้อยจัง
คืออันนั้นนี่นะคือคือคือข้าวต้มตัดนี่นะเออ
จ้า เขาเอิ้นเขาต้มหัวงอกเนาะ อ่ะน้องอ้อเอาน้อยจัง
อยู่สามคน
ค่ะ คนละลูก
โอเคอยู่อร่อยอยู่
ค่ะโอเคเนาะ เดี๋ยวมันเย็นมันก็คงแน่นกว่านี้อีก
จ้ะ ก็จะขออันนี้แหละที่จะ
อืมใส่ถุงไปเลยค่ะ
จะเอาไปใส่บาตรนั่นแหละ
ใส่ถุงไปเลยค่ะ
ก็จะเอาแบบนี้พรุ่งนี้ค่อยปาด
จ้า
รักยายไหมเนี่ย
อันนี้เนเดสนะ
ได้เหมือนกัน
ค่อยก็อย่าง
ได้เหมือนกัน อันนี้เอาก่อน ยกออกมาก่อน
บอก
อืม
ดู บีบดูก่อน ให้มันแข็งๆหน่อย
ค่ะ
ยายทำอะไรนะ
ค่อยละปาดปาดใส่ถุงแบบนี้แหละค่อยปาดค่อยทำนะมันจะ
อืม นึ่งนานมันจะเปรี้ยวหน่อยเนาะ
เขาเขาไม่ให้เกินสิบนาทีได้ให้มันแตกแล้วก็เอาออกมาเลยของค่อยนะค่อยไม่ได้
อืม กลัวมันไม่สุก
อืมอันต้มนะมันจะรู้เลยแตกแล้วเอาออกมาเลยจ้ะไม่ไม่อันนี้เลยสุก
ค่ะ ต้มแล้วเนื้อมันแน่นเนาะ
ใช่
ทำไมอ๋อเขาจะมีทำอาหารนู่นนี่นั่นโจ้จะมาเผื่อยาย
ถุงหิ้ว
มันอยู่ไปเลยมั้งเห็นแบบนี้จ้ะ
ประหยัดถุงบ่
จ้ะแมน
ค่ะ
หกหลายอันหลาย
ขอบคุณช่องเลิฟเลิฟเด้อ เป็นผู้เหมาให้
ขอบคุณนะคะคุณช่องเลิฟเลิฟค่ะ
ดูหน่อยดิ
เอามาให้ชาวบ้านกกอกกิน เราก็จะใส่บาตรต่อค่ะเป็นสะพานบุญร่วมกันนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณป้าหวังเหมือนกันเด้อ
เพราะว่าเราใส่บาตรทุกวันอยู่แล้ว
ค่ะ
ประมาณนี้แหละมันจะพอดีเลยประมาณนี้
ค่ะ
ค่อยวันนั้นซื้อ
อยู่นู้นแม่ก็บี้นู่น เขาทำห้องน้ำเขาทำอะไรก็เต็มกันอยู่นู่น
นี่นะคะ กล้วย อันนี้ปกติเขาจะฝานนะคะ แต่แม่ดาไม่ได้ฝานหรอกค่ะ เอาแบบนี้เราหยิบง่ายๆนะคะ ก็จะมีมะพร้าวนะคะ ก็มีน้ำตาลค่ะ อันนี้ยังปอกยังไม่เสร็จนะคะ อันนี้ปอกยังไม่เสร็จ เพราะว่ามันยังร้อนอยู่นะคะ รอให้เย็นอีกนิดนะคะ รอให้เย็นอีกหน่อยเดี๋ยวค่อยปอกนะคะ
ลงเถอะกินข้าวก่อนครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ